หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาตที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ นี่ใกล้ๆ นี่นะครับ บ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ เนื่องจากมีหลายซอย ก็เลยแบ่งครูบาอาจารย์ไปได้หลายซอยด้วยกันนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ อากาศเย็นเลยนะครับ ช่วงเช้าๆ นะครับ บ้านปฏิรูป อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ หลังจากเสร็จงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ก็เดินทางมาที่นี่นะครับเนี่ย ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับ บางส่วนยังเดินทางไปร่วมงานนะครับ อายุวัฒนมงคล พระเดชพระคุณพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ หลวงตาสมพร ที่วัดสุทธิวนารามนะครับ ทั้งแม่ชีทั้งครูบาอาจารย์นะครับ บางส่วนที่ตกรถนะครับ ไปไม่ได้ก็มาพักรอนะครับ อยู่ที่วัดบ้านปฏิรูปนี่นะครับ งานปฏิบัติธรรมเริ่มวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ ไปจนถึงวันที่ 24 นะครับ วันที่ 23 นะครับ จะเป็นพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ ลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ถือว่าเป็นประธานคณะศิษย์พระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาธรก็ว่าได้นะครับ เด้อ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนี่นะครับ ไปขอกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เพื่อมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็พิจารณาใคร่ครวญนานนะครับ ค่อยส่งมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับนี่ เด้อ วันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับนี่ เด้อ คณะสงฆ์ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ แต่ว่าแยกออกเป็นหลายซอยนะครับ ก็เลยเหลือจำนวนเท่านี้นะครับเนี่ย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ บ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ เด้อ คณะสงฆ์ที่เดินทางมาแต่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ โอ้ หลายที่ด้วยกันนะครับ ค่อยมาถึงวัดบ้านปฏิรูปนี้นะครับ เริ่มงานปฏิบัติธรรมวันที่ 15 นะครับ กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ เด้อ วันที่ 23 นะครับ มีงานฉลองสัญญาบัตรพัดยศด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ มีพระภิกษุสงฆ์ผู้บวชใหม่นะครับ เดินตามหลังนี้นะครับ เนื่องจากมีหลายซอยนะครับ ก็เลยได้แยกออกไปบิณฑบาต แบ่งไปนะครับ ก็เลยเหลือคณะสงฆ์จำนวนเท่านี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ไปร่วมงานบุญอายุวัฒนมงคลนะครับ หลวงตาสมพรนะครับ พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สาธุ สาธุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ มีตัวเล็กๆ ด้วยนะครับ นี่สองหนูน้อย สอง <laughs> หนูน้อยนะครับ โอ้ ไม่หนาวเลยนะครับ ไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับนี่ บ่หนาวบ่ คือบ่ใส่เสื้อกันหนาวหือ ชื่ออะไรครับเนี่ย ป๊าด คือเก่งให้เด้อหือ
นอนห้องก็ตื่น
นอนก็ตื่น ไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับเนี่ย ผู้นี้ชื่อว่าจั่งใดนี่ผู้นี้ โอ้ย ทำไมหน้าตึงจังเลยนี่หือ นะครับ หนูน้อยบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม ตื่นมาร่วมใส่บาตรแต่เช้าๆ นะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านปฏิรูปนะครับ บ้านปฏิรูป อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ นี่ทำบุญใส่บาตรเด้อ ก่อนที่จะถึงงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ คณะสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตแบบนี้มาไปจนถึงวันที่ 15 นู่นนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยม ชาวบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ คุณตาคุณยายนะครับ มีแต่คุณยายนะครับ พร้อมด้วยหลานน้อยนะครับ นี่ ใส่บาตรในช่วงเช้าๆ นะครับ ในช่วงก่อนที่งานปฏิบัติธรรมยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ได้เริ่มนะครับ วันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับ เริ่มงานปฏิบัติธรรมไปจนถึงวันที่ 25 นะครับ 24 นะครับ ก็จะมีคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องด้วยหลายซอยนะครับ ก็เลยถูกแบ่งออกไปนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ชื่ออะไรครับเนี่ย
คิม
<laughs> หนูคิมนะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณตาคุณยายบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับ มีหลายซอยนะครับ บ้านปฏิรูปก็เลย คณะสงฆ์ถูกแบ่งออกเป็นสามสายนะครับ ก็เลยเหลือจำนวนเท่านี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เดินทางไปร่วมงานบุญนะครับ อายุวัฒนมงคลหลวงตาสมพรนะครับ พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ โน่นวัดสุทธิวนารามบึงกาฬโน่นนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายเด้อ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณโยมประพันธ์ ผาด่านแก้วนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายภาพเลยนะครับนี่ พร้อมครอบครัวนะครับ ทำบุญใส่บาตรนะครับ ลูกหลานคุณแม่ตุ่นแก่นแก้วนะครับนี่ โอ้ บริวารเยอะเหลือเกินนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ วัดบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ โยมประพันธ์ ผาด่านแก้วนะครับนี่ เด้อ พร้อมครอบครัวนี่ พ่อบ้านเนาะนี่เนาะ พ่อบ้านและก็ลูกสาวนะครับ เด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ ประพันธ์ ผาด่านแก้วเนาะ สาธุ สาธุ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโน ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์นะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยม วัดบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ตรงกับพระอาทิตย์เลยนะครับนี่ พระอาทิตย์ยามเช้านะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับนี่ เด้อ ก่อนถึงงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ คณะสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมแบบนี้นะครับนี่ แต่ว่าถูกแบ่งไปหลายสายนะครับ ก็เลยเหลือไม่มากรูปเท่าไหร่นักนะครับ วันนี้ออกรับบิณฑบาตวันแรกนะครับ จนถึงวันที่ 15 นู่นนะครับนี่ สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พระใหม่นะครับ บวชใหม่นะครับ เดินตามหลังนี่นะครับ ผ้าจีวรก็มีแต่จะหลุดลุ่ยนะครับ พอดีมันตรงกับแสงพระอาทิตย์พอดีนะครับ ก็เลยขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆ คณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตนะครับ บ้านปฏิรูป อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ก่อนถึงงานปฏิบัติธรรม งานปฏิบัติธรรมนี่เริ่มวันที่ 15 นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ คณะสงฆ์ไปร่วมงานบุญอายุวัฒนมงคลนะครับ หลวงตาสมพร พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ ที่วัดสุทธิวนารามนะครับ พร้อมด้วยแม่ขาวแม่ชีนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ บ้านปฏิรูปนะครับนี่ พระอาทิตย์ส่องตานะครับ มองไปในมืดหมดเลยนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมวัดบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับ ก่อนถึงวันปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับ เปิดงานวันที่ 15 นะครับ เด้อ แต่ว่ามีหลายซอยนะครับ บ้านปฏิรูปก็เลยถูกแยกออกนะครับ แบ่งไปซอยนั้นซอยนี้ก็เลยเหลือพระภิกษุสงฆ์อยู่ไม่มากนะครับ แต่ละสายที่ออกรับบิณฑบาตนะครับ แบ่งไปสามสายนะครับ คณะสงฆ์อีกส่วนหนึ่งก็ไปร่วมงานอายุวัฒนมงคลนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาสมพรนะครับ พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ ที่วัดสุทธิวนารามนะครับ บึงกาฬนู่นนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับนี่ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยสุคนเด้อ สาธุ สาธุ
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับ เด้อ ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ มีพระใหม่บวชเมื่อวานนี้นะครับ นี่ห้ารูปด้วยกันนะครับ แต่ว่าถูกแยกไปบิณฑบาตสามซอยสามสายนะครับ ก็เลยเหลือจำนวนไม่มากนะครับนี่ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนา วัดบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ เป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับ ปีละครั้งนะครับ จะได้มาที่บ้านปฏิรูปนี้นะครับ ก่อนที่ถึงงานปฏิบัติธรรมก็จะได้ออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับเนี่ย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ นะครับ ย้อนแสงพระอาทิตย์พอดีพอดีนะครับเนี่ย ถ่ายภาพไว้แต่มันมองไม่เห็นนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ คุณพ่อใหญ่ม้วนนะครับ คู่บารมีคุณแม่กานะครับ เป็นโยมพี่สาวของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เหลือแต่พ่อใหญ่ม้วนไว้นะครับ ทิ้งคู่บารมีไว้นะครับนี่ โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับนี่ พ่อใหญ่ม้วนปีนี้อายุหลายปานใดเนาะปีนี้ อายุหลายปานใดพ่อใหญ่ปีนี้ อายุหลายปานใดปีนี้ อายุ
84
84 ปี 84 ปีนะครับนี่ ป๊าด สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ เป็นโยมพี่เขยของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ คู่บารมีของคุณแม่กา กาสี นาชัยเวียงนะครับ แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับนี่ เด้อ มีหลานน้อยนะครับ น่ารักเลยนะครับ พระใหม่นะครับ กำลังลุ้นอยู่ว่าผ้าจะหลุดตอนไหนนะครับเนี่ย เด้อ นะครับ เป็นสิ่งที่ยากนะครับ ยากที่สุดสำหรับพระใหม่ก็คือการคลุมผ้านะครับ ปกติอะไรที่ใหม่ๆ จะดีนะครับ แต่พระใหม่นี่ลำบากเหลือเกินนะครับ จะไปไหนมาไหนนี่ยากทุกอย่างนะครับ แต่ว่าพอนานไปนะครับ 1 เดือน 2 เดือนก็จะสะดวกนะครับ เด้อ โดยเฉพาะผ้าจีวรเนี่ยครับ ผ้าผืนเดียวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ลุ้นพระใหม่ว่าซั่นเด้นี่ ผ้าสิหลุดซะเนาะวะ
<laughs> บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวก็เข้าวัด
มองเห็นกำแพงวัดแล้วนะครับนี่ เหลือไม่ไกลแล้วนะครับ จุดหมายนะครับ หวั่นใจกับพระใหม่นะครับ กลัวผ้าจะหลุดกลางทางนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆ เด้อนะครับ เข้าใจว่าคนที่ไม่อยากบวชนะครับ แต่ว่าพอบวชนานไปก็สะดวกนะครับ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับนี่ ทำบุญใส่บาตรเช้าๆ นะครับ เป็นญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ ในช่วงงานปฏิบัติธรรม คณะสงฆ์ก็จะออกรับปฏิบัติ ออกบิณฑบาตแบบนี้นะครับ จนถึงวันที่ 15 นะครับ เปิดงานแล้วค่อยไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับ แต่ว่ามีหลายซอยนะครับ ก็เลยแบ่งไปซอยนั้นซอยนี้ ก็เลยเหลือเพียงเท่านี้นะครับ พระที่บิณฑบาตด้วยกันนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อโยมพ่อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง
ไป เพิ่นบ่อยู่เฮือนว่าเนี่ย เขาเอิ้นไป ไปเฮ็ดนา
สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกคนเด้อ
สาธุค่ะ
เต็มบาตรเลยนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ทำบุญใส่บาตรในช่วงเช้าๆ นะครับ เป็นญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ แต่ว่าภาพมันย้อนแสงนะครับนี่ ภาพย้อนแสงนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ เดินทางมาด้วยกัน แต่ว่าโดนแยกออกด้วยหลายซอยนะครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ มีหลายซอยนะครับ ก็เลยถูกแยกออกไป แบ่งไปนะครับ เพื่อให้ทั่วถึงนะครับ ก็เลยเหลือคณะสงฆ์จำนวนไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ เด้อ เหลือไม่ไกลแล้วนะครับ ก็จะเข้าสู่วัดนะครับ เห็นกำแพงวัดข้างหน้านะครับ บ้านปฏิรูป อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ มีงานปฏิบัติธรรมเริ่มวันที่ 15 นะครับ 15 กุมภาพันธ์ ของทุกปีทุกปีนะครับ ก่อนจะถึงวันปฏิบัติธรรม คณะสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับ บิณฑบาตไปจนถึงวันงานปฏิบัติธรรมนะครับ ค่อยฉันภายในวัดนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เด้อ ผู้ใดใครก็ตามจะมาร่วมบุญนะครับ ปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมนะครับ ที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ เดินทางมาก่อนเลยนะครับ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ 23 นี่มีพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ พระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณนะครับ เป็นศิษย์ชั้นต้นๆ ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เกิดที่ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับ ที่บ้านโพนแพง อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นโยมอุปัฏฐากของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พอบวชเข้ามาใหม่ๆ นะครับ บวชตั้งแต่อายุ 20 นู่นนะครับ บวชเข้ามาใหม่ๆ ไม่กี่วันนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็พาไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานกับหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ โยมเขาเรียกให้รอนะครับ มีข้อวัตรปฏิบัติที่เรียบร้อยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาชื่นชมนะครับ เวลามีการมีงานอะไรนะครับ พระอาจารย์พระครูจะเป็นประมุขประธานของลูกศิษย์ลูกหานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ถือว่าเป็นประธานคณะศิษย์พระเดชพระคุณหลวงตาก็ว่าได้นะครับ เป็นศิษย์ชั้นผู้ใหญ่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาให้ความไว้วางใจนะครับ มีงานต่างๆ นะครับ ก็จะให้ดูแลนะครับ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนี่นะครับ ไปขอนะครับ มาเป็นเจ้าอาวาสนะครับ เพื่อดูแลวัดบ้านปฏิรูปในสมัยก่อนนู้นนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยอนุญาตนะครับ สาธุ สาธุ มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดบ้านปฏิรูปนี้นะครับเนี่ย ไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ พัฒนาวัดวาพระศาสนานะครับ เจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เด้อ นะครับ วันที่ 23 นะครับ จะมีพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ ได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ นั้นค่อยฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมอาตมาภาพก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ จะเดินทางมามุทิตาสักการะนะครับ ขอบุญจากพระอาจารย์พระครูท่านนะครับ ร่วมมุทิตาชื่นชมยินดีนะครับ วันที่ 23 นะครับ เป็นวันฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ แต่ว่างานปฏิบัติธรรมเริ่มไปตั้งแต่วันที่ 15 กุมภานะครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ